ได้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ จากที่เรารู้จักบอสอยู่แล้วก็รู้จักเพิ่มไปอีก
ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะปรับยังไง define ได้ว่าบอสเราเป็นแบบไหน
มันทำให้เห็นชัดว่าจริงๆ เราสามารถทำงานร่วมกับอะไรที่มัน contrast กันได้
สิ่งที่เรียนรู้ก็คือทำให้รู้ว่าจักตัวเองอะชัดเจนมากขึ้น แล้วก็รู้จักนายตัวเองมากขึ้น
ได้ framework ไปทำงานอย่างชัดเจนมากขึ้น
พอเรามาเรียนคลาสเพิ่มเนี่ยเรารู้สึกว่าอาจารย์ให้มุมมองที่แตกต่าง ที่เราอาจจะมองไม่เห็นตัวเอง
จากเดิมที่คิดว่าทำงานกับเจ้านายมันรู้จักเขาดีพอประมาณหนึ่งแต่พอมาเรียนก็คือมันได้มุมมองอื่นๆในมุมที่เราอาจจะนึกไม่ค่อยถึงด้วย
ที่เรียนมาสองวันเนี้ยสิ่งที่ค้นพบนะครับก็คือเราควรจะทำงานกับคนอื่นยังไง หรือว่าเราควรจะพูดสื่อสารยังไงให้คนในทีมอะมีความเข้าใจกับเรามากยิ่งขึ้น เราอาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายปลายทางของเราเรามองเห็นภาพเดียวกันได้แน่นอนครับ
ได้รู้จักตัวตนของเรา รู้จักเทคนิคในการมองคน เพื่อที่เราจะได้ปรับตัวเข้าหาเขาได้นะคะขอบคุณค่ะ